สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แม่หมอชี้ 4 ราศีเงินทองรุมเร้า คลิปนี้นะคะ แอดมินมีเรื่องราวดีๆ จากแม่หมอซึ่งได้มาทำนายทายทักว่า 4 ราศีนี้มีเกณฑ์มีสิ่งดีๆเข้ามา คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงการเงินของท่านที่ว่าดีๆหน่อยก็แล้วกันค่ะ หลายคนมาบอกว่านอกจากท่านจะทำนายแต่ด้านดีๆของคนแล้ว ยังทำนายแม่นสุดๆด้วยนะคะ มาลองดูกันได้เลยค่ะว่าจะมีราศีของเพื่อนๆหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน การเงินจริงๆแล้วการเงินของท่านค่อนข้างดีมากๆนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเงินเก็บ หรือใช้เงินไม่คล่องตัวมากนัก เพราะนิสัยการใช้เงินของคุณที่ต้องซ่อมแซมเร่งด่วนทำให้มีเงินเก็บไม่มากนัก ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีเหตุอะไร ที่คุณจะต้องใช้เงินขนาดนั้น เป็นการใช้จ่ายไปกับความบันเทิงใจ ความสุขเล็กๆน้อยๆส่วนตัวที่ไม่เกิดประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม การเงินดวงของคุณอาจจะไม่ได้รับเงินก้อนโต แต่จะได้รับเงินก้อนเล็กๆหลายๆก้อน จากงานที่ไปรับมาจากหลายๆที่ ฉะนั้นให้มันหางานทำหลากหลาย ไม่ต้องกลัวเหนื่อย แถมท่านจะมีโอกาสได้เงินก้อนยิบๆย่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ต้องระวังว่าอาจจะถูกเอาเปรียบเรื่องเงินจากคนรอบตัวได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม การเงินถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะเส้นการเงินของคุณผูกอยู่กับเส้นการงาน แปลว่าคุณมีโอกาสได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นซึ่งเส้นกราฟแบบนี้ดีกว่าเส้นอื่นๆ เพราะจะส่งผลระยะยาวได้เรื่อยๆ กินนานๆ แม่หมอฝากบอกว่าไม่ต้องไปอิจฉาคนได้โชคได้ลาภกันหรอกนะคะ เพราะคนได้เส้นเงินและงานดีกว่า เพราะมันระยะยาวกว่า ระยะนี้อาจมีงานที่คุณไปนำเสนอ และรอลุ้นว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นยังไงอยู่ แต่ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยว่าจะได้รับเงินจากงานชิ้นนั้นค่อนข้างดีมากเลยล่ะค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดวงเงินของคุณกำลังมา หากแต่อาจไม่ใช่จากโชคจากลาภอะไรหรอกนะคะ หากก่อนหน้านี้มีคนยืมเงินคุณไป เขาจะนำกลับมาคืน หรือหากคุณมีปัญหาเรื่องเงินใดๆ ก็จะสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ ใครๆก็อยากช่วยคุณในตอนนี้ เป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างดี เพราะมีคนใจดีคอยช่วยเหลือ อาจเป็นผลมาจากความใจดีของคุณ ที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นมาก่อน ทำให้บุญส่งผลนะคะ สำหรับดวงการเงินที่ปังๆในช่วงกลางปีจนถึงสิ้นปีนี้ ก็มีเท่านี้ค่ะสำหรับแม่หมอ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าท่านทำนายแต่ด้านดีๆค่ะ เมื่อเราฟังแล้วเราก็ลองเชื่อท่านแล้วก็ปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำดูนะคะ เพื่อเสริมดวงการเงินและการงานของเราให้รุ่งสุดปังในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ